เอาหัวสัก
อ่านหน่อย เอาอันไหนก่อน
ปล่อยโคม
นี่นะคะ
ปล่อยโคมก่อน
แม่
สวัสดีครับวันนี้
แม่พาลำซิ่ง
ลำชิ่ง กับพี่ๆก็จะมาลอยกระทงแล้วก็ปล่อยโคมลอยนะครับ
มาเร็ว
ครับ อันนี้หัวหน้าหน่อยด้วยนี่
ลบมันไปมา
หัวหน้า
บอส
หัวหน้าหน่อย
น้อย
บอสบอสลำซิ่ง
อันนี้บอส นี่คือ
เราไม่เอาเทียนมาเนาะ
นี่คือเจ้าของวงบอสจ้ะ นี่คือเจ้าของวงนะคะ
ซึ่งเธอบอกเทียนมา
อันนี้เฮียนะครับว่ามันจะลอย
นี่
นี่อย่า อย่าแกล้งนะ
อ่ะปิดกันนะ
ห้ามแกล้งกันนะ
เจ๊ไปยัง
ไม่แล้วเต็งมาจ้ะ
เอิ้นยินกับแฟนนะ
ได้แล้วบอก ปล่อยได้เลยบอก
เดี๋ยวจ้ะ
เดี๋ยว
ถ้ามันขึ้นวางไว้มันก็ไป
แม่นบอกมันสิเป็นแต่ไปเขางานเถอะนี่ ตอนนี้คือเราจะปล่อย ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัย
อันนี้คน
ปล่อยเสนียดจันไร
กับ
ปล่อยสิ่งไม่ดีไปกับโคมลอยนี้นะทุกคน ที่นี่ก็คือ
ปล่อยแมวด้วย
อันนี้คือ
อุ้ย
อุ้ย
บ่ปล่อยแมวบ่ได้
ตายแล้ว
ปะเดี๋ยวจะลองปล่อยดูนะ
ว่าน่าขืน
น่าจะยังไม่ไป
ตัวเองก็วางก่อนให้มันครบ
ไม่ไม่วางไม่วางนี่ไง
วางอย่างนี้ให้มัน
นี่ไกลสิไปแล้วควรมันออกแล้ว
มีมันสิไปแล้วมีแต่มันสิไหมนาคอยแล้วเนี่ย ตอนนี้ทุกคน
กระทงผู้ใด
อันนี้ก็คือพี่ตุ๊กจะเป็นตัวแทนปล่อยให้ทีมงานเนาะปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยไปกับโคมไฟนี้แล้วก็ที่เหลือก็คือขอให้พวกเรามีเงินมีทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานเขามาหลายๆให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข
ของหลาน ครับ
อุ้ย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 
โอ้โห น้องน้องไปแล้วน้องบ่รอแล้ว
ไปแล้ว
อ้าวโอ้ขึ้นดีแต่ว่า
ว้าว
เขางานไปเลย
ให้เจ้าลอยอองลอง
ไอเจ้าลอยอ่องลอง
อุ้ยขึ้นดีแห้ง
นี่ละหนูว่ากล้ามีเสียงเนี่ย
อุ้ยขึ้นดีแห้ง
นี่ไง นี่ละ
ลุงโลดลำรวยเด้อผู้ใดมาอยู่น้ำกระได ดังๆเฮงๆรวยๆ
โอ๊ย
ตลอดปีตลอดไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืม
โอ๊ย
ทีมงาน
ของเธอไปหัวซักลงใส่
ไปแล้ว
ขึ้นมาสิล่ะ
มันหนักนะ หัวซักดีกว่าแล้วว่ะ
ก็ไหนขึ้นไปสิเราจะเป็นงู
ถ้าไปไหว้พระก็ค่อยจอยเนาะ
อันแรก อืมโอ้ย
โอ้ พาเพิ่นสิเฮ็ดจังไดได้
แต่ แต่กินประยุทธ์เนี่ย
พาเพิ่นสิซอยหยังได้
โอ้ยเดี๋ยวล้างตัดไม้แล้วเราขึ้นรถอีกคนนึง
เอาเร็ว
บอกให้กินตะไคร้
เราไม่มีไฟ
มาเด็กๆมาจับเอาแฟะ
หิวข้าวก็กินไข่ยังก็กินไข่
จับหัวมุม
เดี๋ยวตัดไม้ก็มาจับ
มา อาฮอนาแหละ
จริงจังแล้ว
จับนี่แหละจ้ะ
ว้าว
ได้ไปเอาเทียนอยู่ เอา
อ่ะถือไว้กัน
ขอแฟลชหน่อย
เอาลงให้มันตรงๆหัวหน้าแล้วลงจังหน่อย
อู้ไปดีแฮงว่ะ
ร้อยองลองเลย
สูงแฮง
ไปลองลอง
ให้เจ้าร้อยองลองเลย
ปีหน้าเต็มระบบแน่นอนงานวง
ปีหน้า
ปีนี้รับก็ได้เป็นบันไดกันเลย พอเราแค่แหละ
เอาลงจังหน่อย มันก็เลยอันยังยังขาดขาดเคืองเคืองๆอยู่ แต่ปีหน้าเนี่ยเต็มร้อยแน่นอน เด็กๆ อดทนเอาสู่เอา มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นกับทุกๆคน
เปลี่ยนแปลงอยู่แต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนาะ
ของพวกนี้มันต้องใช้เวลาเนาะ มันก็สิเบิ่งกันไปพร้อมในตัว
คุมกาฟิวนะ
เฮ็ดหนัง
ลมมันแห้งกันปะคุณเตะมาไป
พี่นาพี่นาบอดกับสิได้บริหารเต็มโต
แม่
บอลลำสิง
บอลลำซิ่ง
บอลน้อย
เบิ่งนานเบิ่ง
ตอนนี้
เจอมาตอนเพื่อนที่ตกบองมาเลยนะ
ตอนนี้มาศึกษาดูงานอยู่
ปล่อยมันไหม
โอ้ยเปลี่ยน
ฮะ
คุบแล้วก็โยนลงน้ำ
ไม่ได้จอบนี่ถ่ายคลิปอยู่
อืม
เอาไปลง
เธอไปเอาเทียนมาดับเบิลติ
กัดฟันไหลเจ็บกามเลยฟัน
อันจุดแม่เด็กหน่อย
เอาไปจุด
โอ้โหเธอเลิศแท้
มีไฟอีกไหมอะ
ฉันไม่เลิศ
เอาไปจุดแม่เด็ก
เธอไม่เซ็ตกล้องเลยบอก
เซตอยู่
ตัวนึง
ถ่ายคลิปอยู่
เอากระทงผู้ใดคือแข็งแรงไว้แท้
กระทงลา
อืมคือได้บอก
ๆต้องลา
จะเลยจ้ะนี่ค่ะ แอดมิน
เสื่อน
ใส่ฟิลเตอร์ไปค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวฉันก็ไปแต่ง
ปีใหม่เขาแน่กินเลี้ยงเขาอ่ะ
โอ้มีไปจะอึดดอกอยู่น้ำลานสังกพันธ์
เฮ้ยเอาไปเยอะ
เอาอีหลี
มันเป็นอันนี้ที่เพิ่นเฮ็ดเอาไหมครับแล้วมันไม่ได้ผสมน้ำมันนะมันก็เลยติดยาก
ติดยาก
ปกติมันผสมน้ำมันน้อยไอ้น้ำมันดีเซล
ใส่ไปจับ
ปีนี้ได้จับสลากที่ดอกปีหลังจากที่เขาไม่ได้จับมาแล้วจักปี ปีนี้
ทุกคน
กับเขากับน้ำเขาตั้งเขามาเลยแต่ว่าเวลาย่างกันอย่างนี้เขามาย่างกันกินย่างกันเอง
โอ้คุณอาคงคอยไปหอบ
แต่ว่าตั้งหมูหันมา
คุณพี่ คุณพี่เลย
เอาร้องไงเลย
คุณขับรถตู้
โอ้ฮะยังดังอีกดนอยู่ดอก
ตายแล้ว
แต่แล้วดังแม่
เตะเขาก็จะหัวซักจะได้ขึ้นไปแล้วหัวซักมาใส่หนาว
แต่ละมันจะได้ร้อยอังคารกันละ
เตะ
ได้ไหม
เตะมันจูดฟังเดียวสิแม่มันไหมฟังเดียวนะแม่
คุณอะคุณเขายังดังอีกโดน
โอ้โหล่ะของเขาแม่ขึ้นตั้งบักโดน
ติดอยู่
ติดบ่หาม
โอ้ยคือขาดแล้ว
คาละวะ
ยังไฟ
โอ้อันนั้นบ่เป็นหยังกันได้
ว้าวคุณคุมกาฟิลอ่ะ
ถ้าเพิ่นว่ามันขาดกลางอาจจะค่อยเอาไปเปลี่ยน
ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
แต่ขาดขอบ่เป็นหยังแล้ววะ
มันมีลงตำครับลงตำไอ้ข้าวบ่
รับสิ
ได้ไป
หนึ่งสอง
เอิ้นมันได้ไหม
ลำซิ่งลำซิ่งลำซิ่ง
ใช้แค่เบิดเป็นล้ำเลยนะไอ้เบิดเป็นอันนี้บ่ติดอ่ะ
เอ้ยมันมันมันก็บ่มีประโยชน์
เอาจังหวะเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยจับไป
เต้มาของของ
เอา
ของไผ่ไอ้พาน
คุณพานมา
อ่ะ
พี่พี่พี่
นี่เดี๋ยวจับแบบนี้ให้มันให้จับแบบนี้ไว้เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ๊กที่บอกนี่เดี๋ยวมันก็เริ่มมันมันมันลอยเพราะอะไรเพราะมันโดนควันขึ้นไปเต็มไอ้นี่ไงแล้ว
มันลอยเพราะอ่องหลอง
ปล่อยมัน
มันลอยอ่องหลอง
จับอันนี้ให้มันตึงเข้าไป แล้วทีนี้ควันมันจะดัน อธิษฐานเอาแนวบดีออกไปอย่าเอาแนวดีไปดิเอาแนวบดีไปให้มันฝากไปน้ำโคมลอยดิไปไกลๆตัวเรา
มีแต่แนวดีๆเข้ามา
มี
เอาจับดีๆนั่นน่ะ
โลกให้ใคร
ว่าไม่ไม่ไม่
โอ้ยนี่น่ะแบบ
จ้า
มันก็คือมันเหมือน
นี่เป็นพ่อมันกันได้เลย
ปล่อยละจ้ะเจอแล้วจ้ะ
ลองลองมือดูเดี๋ยวอ่ะลองเบิ่งกันนั่นแหละปล่อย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 แมนเนี่ยแล้วเขาก็จับอย่างนี้นี่ไงไปแล้วไปแล้ว
โอ้โอ้ย
ออกไปจากอันนอกได้แม่มันได้หยดได้น้อง
จักหน่อยจักหน่อย
อย่านะไม่อยากโกนหัวนะ
ไปลองเบิ่งลองปล่อยด้วยนะ
ซิลิโคนกับ
ไปเลย
ใหม่พอดี
ไปเลย
ไปบ่นอ
ไปไปไป
ไปบ่นอ
ไปไปไป
ป้าดูของตัวเองสิ
บ๊ายบาย
ไป
โอ้ยอยู่นำกันโดนอยู่
ไปแล้วได้อยู่น้ำยูสัน
ไปแม่ของ
ตาสวด
เบิ่งทั้งสองคนอยู่ไหนอยู่น้ำบ่
ไล่นี้มาได้ก็จะนี้ค่ะ
โอ้
หัวเด้อหัวเด้อ
เธอยืนมาเธอยืนมาสิเออจับจังสิ
ไม่ผมคอยไปได้บวช
ไอเตจับกันเอานี่จับ
เอา
อะไร
นี่ผู้ใดแกะออก
อะไร
เอาเห็นผู้ใดถือวะนี่เด้นี่มือเพีย
บ่แม่นอันที่
บ่แม่น
ของหลาหรือเปล่า
เออของพวกเธอไม่เฮ็ดเองบอก
แมน
เลยน่ะอยู่น้ำคุณธนา
มันได้แล้วเตะเธอมาจับนี่ไว้บัดนี้ให้มันล้ามของมันเอง เอามาจับมุมแล้วก็จับมือหนึงจับนี่
ของใครก็ใส่ไปอันที่มันมีใส่
แม่นจุดเลยเอาติดแล้วก็จุดเลย
ว้าว
มาพี่ตุ๊กจับให้ มันจะร่อแร่หรือมันจะ
ผู้จัดการ
เอาเหรอ
เอ
โอ้
อ
นึกว่าจะร่อแร่หรือรุ่งริ่ง
ไปตัดออกเด้อ
เดี๋ยวรอบนี้เขาต้องให้มันเป็น
เออเออเออ
แต่จูดไฟกับบ่ติดเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยเร็วสัสเอาหนูจับให้มันตึง
ไปอธิษฐานเอาเด็กน้อยไป
จับให้มันตึงบ่จับโคมแม่
เร็ว
จับโคมเออ
มาถ่ายอันนี้เนี่ยถ่ายรูปให้เขาเนี่ย
เอาจับดู
ไปแลถ่ายรูปให้น้องเนี่ยยับออกไปอีกลูกยับออกไปอีกแล้วก็ถ่ายรูป
เออเออเออ
เออ
ใส่ละ
เออ โอ้องค์ดีแต่ว่า
คือนี่เอาไว้ได้บ่เอาลงเลยได้บ่ครับ
เอออุ้ยลองจับแล้วมันลามฮะ
หันมาหันมา
โอ้ยเดี๋ยวหยุด
หันโอ้ขึ้นดีแต่ว่า
ยายดาผัวอะไรเด้อ ยายจะดาผัว
โอ้ขึ้นดีขึ้นเร็วว่ะ
ได้ป่ะนี่ โดนไหมนี่ เอาลงเร็ว
รวยรวยเฮงเฮงปังปัง
ความหมายมันโดนกลมๆไหม
ไปน้ำมูแล้วไปน้ำมูไม่ไปได้ของไปน้ำมู โอ้ยยายมันล้มเหรอมันไปทั้งข้างแล้วมันตกแล้วไหม
ชีวิตเราก็ลุ่งลิ่งไงหน่อย
ไปแล้วดิฟ้าแล้วเบิ้งขึ้นดีขนาดนี้
ไม่ไหมลูก
ไปน้ำมูอยู่
ใส่ อาจจะไป
ไปน้ำมูอยู่
จะไปน้ำมูอยู่
โอ้ได้อยู่เดี๋ยวถามมันจังหน่อยบัดนี้
อ่ามันอุงมันอัง
พอแล้วมันเดี๋ยวมันกระลามอืมพี่ตัวเองจับนี่ตัวเองจับนี่จับหัวมุมมันเออเดี๋ยวมันกระลามให้มันอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้ไปน้ำกันอองลองดีดีว่ะ
แสดงว่าได้ไปน้ำกันอยู่ ลักซี่มองอย่างลักซี่
ไปน้ำกันอองลอง
อย่าขายหน้าเด้อ
ไม่ของเขา บัดอยู่น้ำมัน
ไปน้ำกันอองลองไปน้ำกันอองลองครับผม
อยู่น้ำกันนี่แหละ
แต่ว่ามันก็นอนนอนดีได้ล่ะเอาไปพร้อมตุ่มกัน
เออละยึงคืนยึงคืนมันอุ้งแล้วน่ะนะเออไปเออกับผู้จัดการโอ้คือการที่ตลาดละก็มันเสียดว่ะ
จ้าสวัสดีจ้า แมนจ้า
เออไป ไปไปเออไปโอ้
มาอยู่ใส่คะ
ได้มือไปเนาะ
ไปไป อืม มันติดไฟอยู่ดอก
รถแห่เริ่มต้นอยู่หมื่นห้าค่ะ
ไป มันติอุ้งอุ้งถึงมันขึ้นไปดอก
สามชั่วโมงค่ะสามหมื่นห้านี่คืออ่ารวมไม้พัชรีด้วยค่ะพี่แต่ทีมงานกับเป็นน้อย
มันหนักฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งบ่ใหม่
รวมกับไม้
สิบ่หัวจักพืชอันนี้ซะบ่เนาะ
เออ ระวังเด้อ
น้องตามกันอยู่ไหนครับ
ให้มันเอาอันนี้ขึ้น
มี รวมไม้พร้อม หนึ่งชั่วโมงเลยนะ
มันเป็นสไตล์เดียว
ไม่ยังล่ะพี่
แม่ จะไม่ดูลองสลับสับเปลี่ยนกับเด็กน้อยจนแล้ว
แซกบ่ลอยดอกแซกบ่มีครู คนบ่มีครูก็ต้องทำใจ
เบอร์เบอร์เบอร์นี่เบอร์นี่เบอร์นี่
ว้าว
อ๋อมันขึ้นแข้งไปทางเดียว
มันใหม่ฝั่งเดียวเนี่ย
เดี๋ยวลองปล่อยดู ระวังมันหยด
มาใช่
มามาเอากระทงเรามา
คอยกันเล็กหน่อย มาสั่นมา
อบไว้ก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ก็ไปทั้งขางจังซั่นพี่
โอ้ยแซกเธออย่าแกล้งฉัน
โอ้ยบิดบิดหลังคาน่ะบ่เนาะ
ขึ้นแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ค่อยไปแล้วค่อยขึ้นแล้วมันดู
โอ้ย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 
มันไม่ มันไม่ฝั่งเดียวอ่ะ
คือของเขาล่ะ
เดียว นี่นะ
เอาเป๊มาปล่อยแม่เป๊
เอ้า เลิศนี่ผู้แกงฉันนี่ดีได้นี่
ไปแล้วบ่นี่บ่ไปเลยนี่บ่ไปบ่ไป
ไปไป
เวลาเขาไปสิละ ร้อยไปร้อยไปตีลังกาไว้ลง
จังหน่อยจังหน่อย
นี่มาอีกอันหนึง
ไปได้ไหมเอาเป็นทำไม
เอ๊ะแจ๊กกับมันคิ้วเนี่ย
บ่ได้ไปเอาไว้เอาไว้อีกโดนเติมนะ
เอาไว้จังหน่อย
ใส่มันใหญ่โพดต้องเอาไว้ให้มันใหม่เหลือน้อยกว่านี้
ไส้มันหนักหรือเปล่า
ลอยกระทงลูก
มีเดี๋ยวมันกันนะ มันหนักไส้มันหน่วง
มันหนัก
ใช่
มีไฟแช็กบ่ลูก
มีอยู่ครับนี่
มา
ใส่หลายโหด
ไม่เสียบเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว
ช่วงชัชวานดีขนาด
แบบแห้งว่ะนี่
เปิดไฟหน่อย
ไม่
ไปแล้ว ของแม่นะครับ นี่แม่กับ กับเฮียนะครับ ว้าว
อ่ะปัก
มันมือน่ะ ทางทางผิด
ไม่แบบแห้งนะ
เองเสียบลงแล้ว
อันนั้นไม่แบบแห้ง
กันนี่นี่เรียก
ว้าว
ฝากไปกับพ่อแม่คงคา
โอ๊ย ดึงออกมาเป็น
ลำซิ่งเดเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เอาน้ำสิ่งไปเรียน
อ่านี่
เอาคนดื้อคนแมว ดื้อคนปะ
บอส
ดื้อคนคนหนวด
ถ่ายรูปไปนี่ถ่ายนี่
ทางนี้ทางนี้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ไม่ตีนลูก มันวัดคนมาใส่
เอ้ยโอ้ยป้าเจ็บ
อ่า
ใส่เลยดิ
มันเจ็บ
โอ้โห
โอ้ยมัน
ว้าว
นี่ปะ
มันมันมืน
อ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุลูกหลานมื้อนี้เอากระทงขึ้นไหว้ขึ้นเอาไว้พระแม่คงคา เพื่อเป็นสิริมงคลให้ร้อยทุกร้อยโศกร้อยโรคร้อยภัยร้อยเสนียดจันไรออกไปตามพระแม่คงคาฝากพระแม่คงคาพระแม่คงคาเอาไปทิ้งไกลๆเอาออกไกลจากตัวลูกขอบริวารทั้งหลายของลูกที่อยู่กินน้ำลูกหากินน้ำลูกฝากฝังชีวิตไว้กับลูกหลานต่อไปนี้ขอให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ประสบความสำเร็จ ทุกคนที่เข้ามาอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีคำมีเงินเก็บกันหลายๆ ขอให้สุขภาพร่างกายการเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยสาธุ
สาธุ
เป็นตะงุยลงน้ำ
ลมมันไปทั้งคุณมันสิบ่ไหลมาหาเฮาบ่
ไป โอ้ ไปดีเถอะวะ
มันล้มมันไม่สิเด้มันสิเขาฟังเด้
แม่นี่ต้องเอามาปล่อยฟังนี่
บ่เป็นหยัง
ได้อยู่ดอกให้มันไปเรื่อย
ว่าน่ะมันไปแล้วลอยไปแล้ว ไปโต
ไปไปเอาถือว่าได้ฝากพ่อแม่คงค้าไปแล้ว
ได้
เรียบร้อย
ครับ อุ้ยกระทงใคร
กระทงเด็ก
กระทงเรานี่แหละ
กระทงพวกเธอ
อย่าลืมมาจุดนั้น
ๆเหลือจากอัน
เหลือสามสามไม่ใช่ปะ
นี่อันที่สามนี่
เออเหลือสามสองอัน
ไปไกลอยู่อ่ะ
ว้าว
โอ้ยคุณอ่ะ
feel แฟนสุดจ้า
จ้า
feel แฟนสุดจ้า อันนี้คุณน้องแซก
ฟิวแฟนเนาะเหลือคู่สุดท้ายแล้ว
feel แฟนว้าว ผู้บ่าวหล่อเหลือเกิน
ขาดเอ้ยอันนี้ขาดนี่ เราเป็นยังลองลองก็ลอง
จะขึ้นบ่ล่ะ
กะซี่ขาดขาดเกินเกินเพื่อแทรกกันละ
เอ้ย พี่จะแรงเพื่อ
อุ้ยควันโอยหวยแล้วนะ
ได้บ่
เออ ไปอยู่หรอก
มาวันนี้
ไปแล้วจ้า
ไปอยู่ ไปเกาะไฟเพิ่นเด้อ
ไฟแช็ก
เอาเดี๋ยวเขาสิได้เขาสิได้เดี๋ยวตรงสิจุดอันนั้นอยู่สิได้จุดอัน
เต็ง
อุ้ย
ไปเพชรบุรีนี่ไม่ได้จุดนะ
กาฟิว
ไง
จูดเขาจูดเยอะกว่านี้อีก
ไปไหมเนี่ย
ไปไปอยู่
ยัง
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
อุ้ยคือพี่ของฉันก็คือพี่กระสือ
เห็นไหมมันขึ้นแล้ว
ไปแล้ว โอ้แต่อย่าไปโยนใส่เต็นท์เพื่อนนั่น
เออ
ไฟไหม้
แต่ไม่เป็นไรเรามันผ่าน้ำไป
อุ้ยมันตกถึงอันนี้มันยังเป็นไฟเลยเห็นปะ เนี่ย ถึงข้างล่างยังเป็นไฟ
มันผ่าน้ำอยู่หรอก ดีแต่ย่างมาพี่วะตอนนั้นเพิ่นบอกให้อยู่ฟัง
เอมันตาฤดูเขาหัวลมหนาวเงานวล พวงประกาศสิ้น
เอาเร็วๆไฟยังไม่ดับเลยผม
ของแม่เหรอ
คำประกาศมาไม่ เกี่ยวอ่อนสะอ่อน
อุ้ยของแม่ยังไม่ดับเลย
โอ้ยไก่เอ่ยไปบ่มีตอน
ไม่ได้
อ่อนซ้อนหลวงอ่อนซ้อนป่าหนาวมาเป็นเงาเงา
ตรงนี้แหละ เอาไปโลด มา ดึกแล้ว
ก่อนพระพงสอเรา ทลาเลี้ยวแลนไกล เย็นเนียมทางคอยอายเก็บไม้ลายลูกชายเดียว โอ้โน เกี่ยวไปเตยกะสร้างบ่เลย เดินหน้า พี่ หนาวนี้พี่บอกว่าจะมาเที่ยวจะรักน้องคนเดียวไม่ยอมเที่ยวแลใคร ป่านชะนี้พี่ไปอยู่ที่ไหนหรือพี่ไม่สนใจเหตุไฉนถึงไม่มา เหมันตาฤดูหนาวจะย่างเข้าหรือหากความเมาเจ้านั่นบ่มีความจริง เที่ยวหลอกเที่ยวลวงแต่ผู้หญิงพูดทำไมไม่จริงสักหน่อยหรือพี่ชายสายลมหนาวหนาวกายกับพ่ออยู่หนาวใจคิดพ่อสู้แสนเป็นสันเพ็ญ คงบ่เป็นหน่อยหนึ่งเพียงเดียวเจ้าผู้เกี่ยวค่อยๆกระสังว่าลอยมาพี่สีดำแหล่เอาเรื่องกับบ่มา
ลอยมาลอยด้วยกันเลย
บ่อายที่ให้เอาหอมอ่อน บัวดอกดอนละ
โอ้ยฝนก็ดับ
ก็แดง
อธิษฐานโลด
กระทำว่าต้องต้องแดงตอน
มาก
ก่อนต้องเขาตอนเสือ
ไปส่งจ้า
ไปเลย
ไปส่งเด้อ
น่าเห็นไหมน้องตื้นจะไปได้ไงอ่ะ
ไปโลด
มันตื้นต้องมาฝั่งนี้
หลายปีที่น้องคอยฟังข่าวน้องถนอมความสาวไม่รอคอยพี่มา หนาวนี้หรือหนาวไหนนะพี่จ้าน้องตั้งใจรอมาบนความสาวโรยลา หรือพี่ชายลืมแล้วหรือนั้นลืมความสัมพันธ์ที่สองเราเคยมี หรือพี่ชายไปเจอลูกเทพีไม่ลวงความมั่งมีคนเขาจะมีเงิน
มาเลย
เรื่องของเด่นความหัวหัวมวนเรื่องเราควรที่บนก็สมแล้วสัมมนา หนาวน้ำทางเด่นยังหาตาดิ่งดิ่งมามีไผเลยกระสำคัญคน